สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับคลิปนี้ผมได้นำบทความของคุณเปลวสีเงินคนปลายซอยจากไทยโพสต์ที่พูดถึงสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาและพรรคประชาชนมาให้ฟังกันนะครับในบทความที่มีชื่อว่าพรรคส้มค้านสร้างรั้วโดยบทความนี้นำเสนอข้อถกเถียงเกี่ยวกับการสร้างรั้วกั้นชายแดนไทยกัมพูชา โดยเริ่มต้นจากการหยิบยกทัศนะของผู้นำพรรคประชาชนและดอกเตอร์ชาญวิทย์เกษตรศิริ ที่คัดค้านการสร้างรั้วปูนเพราะมองว่าไร้ประสิทธิภาพและควรเน้นการสร้างความสัมพันธ์ไมตรีแทนนะ ในขณะเดียวกัน เนื้อหาได้นำเสนอมุมมองโต้แย้งจากนักวิชาการและผู้ใช้โซเชียลมีเดียที่ใช้ประวัติศาสตร์โลกอย่างกำแพงเมืองจีนและกำแพงเบอร์ลินมาอธิบายความสำคัญของปราการทางกายภาพผู้เขียนชี้ให้เห็นว่าการมีแนวป้องกันที่ชัดเจนมีความจำเป็นในเชิงยุทธวิธีและการเมืองเนื่องจากความเชื่อใจระหว่างประเทศนั้นมีความเสี่ยง และไม่แน่นอนท้ายที่สุดบทความนี้จึงเป็นการสะท้อนความขัดแย้งทางความคิดระหว่างแนวทางการทูตเชิงอุดมคติกับการรักษาความมั่นคงบนพื้นฐานของความเป็นจริงทางประวัติศาสตร์เพื่อให้ผู้อ่านพิจารณาถึงความเหมาะสมในการปกป้องอธิปไตยของชาติ